Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย Lactasoy Extra 300 ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป Lactasoy Extra 300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
เจนไปช้อปปิ้งมาค่ะ เจอแป้งพิตต้านี้นะคะ ก็เลยกะว่าจะต้องทำเมนูนี้ซะหน่อยค่ะ พิตต้าไข่คั่วเห็ด เมนูนี้นะคะ นอกจากจะมีแป้งพิตต้าแล้วนะคะ ก็ยังมีน้ำมันนะคะ แล้วก็มีแครอทพริกหวานนะคะ เห็ดข้าวโพดต้มนะคะ มีไข่1ฟองค่ะ มีกุ้ง มีผงกะหรี่นะคะ ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทยที่สำคัญขาดไม่ได้ นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ วิธีการทำนะคะ เริ่มจากตีไข่นะคะ ผสมกับนมถั่วเหลือง Lactasoy ให้เข้ากันเป็นอย่างดีนะคะ สาวๆขาจำไว้เลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะทำเมนูใดก็ตามเนี่ยจะต้องเลือกส่วนผสมที่มีคุณค่าทางสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนแล้วก็วิตามินนะคะ เพราะว่าสำคัญต่อร่างกายมากๆเลยละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะผัดผักต่างๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ไข่กับนมถั่วเหลือง Lactasoy ผสมลงไปเลยค่ะพอผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักเอาไว้ก่อนค่ะ เราจะเอาแป้งพิตต้าทอดลงบนกระทะโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครนึกสนุกนะคะ อยากจะลอง create ไส้เองก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้สูตรนี้ก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่ Facebook ของ Lactasoy Official นะคะ